สวัสดีจ้า มาอีกแล้วมาอีกแล้ว นี่ดู กระเทียมเต็มไปหมดพี่น้องเลย นี่ เต็มไปหมดอันนั้นน่ะ เดี๋ยวจะให้ไปดูบู ถ้าเป็นบ้านเราน่ากลัวนะมาเดินอย่างเงี้ย
ได้ยินเสียง
ตรงนี้ก็เป็นคลองน้ำเรือวิ่งได้เนี่ย
ตามล่าหากระเทียม
มา2 วันติดกันแล้วป้าเนี่ย
กลมกล่อมมาก
ป้านี่มา2 วันติดกันแล้ว
สีมากเลยป้า
ฮะ
FC กระเทียม
เออ เนี่ยวันนี้
ป้า FC มากค่ะ
จะลองเอากระเทียมไปผัดน้ำมันหอยกิน ลองดู เขาว่าอร่อยนักอร่อยหนาเราก็ เขากินไม่ตายแล้วเราก็กินคงไม่ตายแล้ว
โอ้โหไม่หรอกค่ะป้ามันไม่ใช่เห็ดอ่ะเออ
เออ เมื่อวานป้าก็เจอเห็ดนะตรงนู้นน่ะ
โอ้จริงเหรอ
ไม่รู้เห็ดอะไร
ใหญ่อะ
อ่ะป้าจะเซาะ เห็นไหมข้างบนน่ะมันเป็น มันปรับไม่ได้เนาะ อ๋อมันปรับแล้ว สุดแล้ว นี่ ไม่ ปลาเช เนี่ยมึง ต่างประเทศอะเขาดีอย่างหนึ่งเขาที่เดินที่อะไรนะในดูในสวนนั้นมีแต่ไอ้นี่ ข้างบนก็มีคนไอ้เนี่ย มันสูงนะ หนักไหมลิไอ
หนักเลยค่ะป้า
ขอบใจนะเช้าอุตส่าห์หิ้วให้เดี๋ยวกัน
เป็นคนหิ้ว
ที่จริงป้าก็หิ้วได้นะ
เทียมให้ ไม่เป็นไรหรอกค่ะป้า
เออ
เดี๋ยวกลัวป้าเหนื่อย
มือข้างหนึ่งยังว่าง
กลัวป้าเหนื่อยค่ะ
เนี่ย เมื่อวานป้าถ่ายที่บูเนี่ยแต่ไม่ติด มาดูใต้ไม่ติด
คุณป้า FC เหลือเกินป้ามาทุกวันค่ะ
ใช่
เดี๋ยวดีใจมากเลยอะป้าวันนี้ได้เจอ
เออ
ได้เอากลับไป
เรารู้แล้วเดี๋ยวพวกปีหน้าเราก็มาลุย
โอ้ที่นี่ก็ดูธรรมชาติสวยๆดู
ใหม่ ดูนี่
เป็ดดูห่าน
นี่ ฝั่งนู้นน่ะมันเป็นที่สัตว์อยู่นะแนน
จ้า
เดี๋ยวป้า ลงตรงนี้หน่อยนะให้ดู บู นี่ เห็นไหม เต็มหมดเลย บลูเบล อ้าว ใครเขามาตัดไม้ ตัดไม้เดี๋ยวเราก็มาเดินไม่มีที่เดิน นี่ ฝั่งนู้นเมื่อวานงัวเยอะแยะเลยแน่เนย เดี๋ยว พา FC ไปดูบูก่อนนะ เพราะว่าเมื่อวานไม่ได้ถ่าย ถ่ายมันไม่ติด นี่ทุกคน เมื่อวานป้าถ่ายอยู่แต่มันไม่ติดเนี่ย นี่เห็นไหม สวยมากเลย เห็นข้างหลังป้าไหม เดี๋ยวป้าจะ ย่อนไปให้ดู นี่ เห็นไหมเต็มไปหมด ทุกคนเนอะ สวย ไป ลง เมื่อวานมาถ่ายแล้วแต่ไม่ติดไงมาดูเอ้า ไม่ติด Hi โอ้ ข้างบนนะเต็มไปเลย ทุกคนเอ้ย ไม่อยากจะบรรยายไม่รู้จะบรรยายยังไง
ใช้ภาพบรรยายแล้วกัน
บรรยายไม่ถูกเลย ไม่ถ้าเห็น
บรรยากาศดีดี
ถ้าไม่เห็นกระตานะมันจะเยอะ มันจะเยอะเยอะฝ่าในรูป เพราะว่า เนี่ย เห็นไหมทุกคน อู้ข้างบนงามเหลือเกิน เนี่ย
น่ารักจังเลยอ่ะมีแต่รูปสวยๆเลยอ่ะป้า
เนี่ย
สนใจ
ถ่ายกับดอกไม้นะมันสวยมันทำให้
ความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะ
ธรรมชาติ ใช่ เนี่ยขอบใจน้องแนนนะ
ไม่เป็นไรค่ะยินดีมากๆเลย
พามาอีกรอบ วันนี้ได้ของด้วย
อยากเจอกระเทียมด้วยแหละ
เมื่อวานป้าไม่กล้าเก็บคนเยอะวัน bank holiday ไง <laughs>
โอเค
ดูที่นี่ทุกคน ดู เห็นไหมนะ สวย ยังกระปลูกไว้เป็นฟาร์มเลย เนี่ยที่เนี่ยเขาเห็นไหมเขาทำสะพานให้เดินนี่ไม่ใช่ใกล้ๆนะไกลไกลมาก
ที่ไหนมีกระเทียมป่าที่นั่นจะมีเรา
<laughs> ร้องมาละ2 ปีแล้วนะแนนเราร้องมา
ดีใจตอนนี้เรารู้แหล่งแล้ว
เออ มันมากมาย แล้ว
ทีนี้ให้กินกระเทียมป่าให้หน้าเป็นกระเทียมเลย
เออ
พอใจหรือยัง
ต้องชิมก่อนชิมก่อน
เอาไปผัดเหมือนแบบผัดผักธรรมดาพี่อืม
อืม ต้องชิมก่อน นี่แหละ จะได้ชิมวันนี้แหละ
ลูกสาวจะกินไหมเนี่ยลูกสาวคุณป้าเอาให้
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้สงสัยเราสองคนนี่แหละ
สรุปแล้วหาเองเก็บเองกินเอง
ไอ้ เจสงสัยจะอยากลอง
นักเลงพอ
ไอ้เจก็สงสัยอยากลอง เมื่อวานยุเรายายให้เราเก็บ
เอาไปให้น้องเขา เผื่อเขาสนใจ หาเองแล้วก็ต้องกินเอง
ไม่แฉะดีเนอะเป็นสะพานเนอะแนน
เนี่ยดีดีดีเขาทำดีใช่ สะดวก
เธอเคยเดินมาทางนี้ไหม
มาค่ะมาค่ะ
อ๋อมาเราไม่เคยอะครั้งแรก
โอ้โห
เมื่อวานเนี้ย ไม่เคยมา
แต่นานแล้วเออ มากับสามี
แนน ขาเราไม่เจ็บแล้วนะ
เห็นไหมถ้าเกิดเดินเดินแล้วมันแบบเส้นเอ็นมันจะไอ้นี่ไง
หลุด เหมือนไปเกี่ยวอะไรอยู่อะ
ดีดีดี
ขาแพงไง เนี่ยเป็น
ขา ไม่ถูกเหรอขาแพง
ขาไม่รักคน
ขาแพง
ขาแพงขาไม่ถูก
เออ ขาไม่ถูก
แต่นามสกุลนะถูกแพงนะ
พึ่งก็ต้องแพงด้วยนะ
เออ
โอ้โหไฮโซแล้วเนี่ย
นามสกุลแพง
โอ้โหไฮโซจังเลยค่ะคุณป้า
เออ
เหมือนฝนรินๆเลยอ่ะ
เออพี่ป้าเขาว่างั้นแหละ เหมือนฝน
รีบกลับรีบกลับ
ให้ดู ทิศหน้าก็จะไปแล้วเดี๋ยว
ที่น่าไปเจออากาศประมาณเกือบ40 องศา
ก่อนมานี่ก็เก็บ
สุดยอด
เกียมกระเป๋าแล้ว ไหน
สุดยอดของความร้อน
ต้นไม้ท้องอยู่ตรงไหนแนน ฮะหรือเลยมาแล้ว
ต้นอะไรคะ
ต้นไม้ที่พี่บอกมันท้องอะ ท้องป่องอะ
เออแถวๆนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะ ไม่รู้ว่าอยู่แถวๆนั้นนะ
มีความสุขอะนะ ไม่ร้อนอากาศกำลังดีเลยเนี่ย
อากาศมันกำลังพอดีแต่ถ้าเกิดคนที่ไม่ชินกับอากาศหนาวก็คงคิดว่าจะหนาวไง
ใช่
แต่สำหรับเราคือ มันก็
ใช่ดี
มันกำลังพอดี
ใช่ใช่
มันกำลังพอดี
เดี๋ยวขอบลูเบลสักอันหนึ่งสิ ทัดผมคุณป้าหน่อย คุณป้าอยากสวย
จ้า
นี่แนน
ค่ะ
ดู
ไป
หูพี่ดิ
มาดู
นี่
โอ้โหสวยจังเลยค่ะป้า
เนี่ยขออีกข้างได้ไหม
อ๋อ จ้า
คนจะว่าไหมเนี่ย
ไม่ว่าหรอกค่ะมีเยอะ
นี่ ทุกคน
จัดไปเลยค่ะป้าเอาเต็มที่ไปเลย
เนี่ยเต็มไปหมดเลยทุกคนเอ้ย เนี่ย
ทุกคนเลย
หลงไหลป่า เดี๋ยว พาขึ้นไปบนสะพานแล้วค่อยปิดเราไปจบกันที่สะพานนะ
เราจบกันแค่นี้
เออ ใช่ สวย
เดินเพลิน
เขาเข้าใจตั้งชื่อนะก็เหมือนกระดิ่งจริงๆอะบลูเบล
ๆค่ะ แล้วคือมันขึ้นแบบเป็นดอกไม้ขึ้นเองตามธรรมชาติแล้วมันสวยอะพี่
ใช่ใช่
คล้ายๆกับเหมือนกับ ดัฟเฟเดลอะสีเหลืองๆอะอันนั้นก็สวย
ใช่ เออ ใช่
เดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็เหี่ยวแล้ว
อืม
อืมค่ะ
Hi
เออ
Hello Enjoy yeah
เห็นไหมคนแก่เขาก็มาเดินออกกำลังกายเนาะ
อืม
เออ ได้สัมผัสกับ
นี่
ธรรมชาติ
ขึ้นสะพานแล้ว
มาเดิน
เห็นไหมเสียงนกเสียงกา
สะพานนี้
จุดจี๊ดจุดจ๊าดหมดนั่นแน่ ทักทายกัน มาเนี่ยไหนเหมือนไอ้ยะไอ้เนี่ยบ้านเราอะที่มันเหม็นนะเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคอุ้ยนี่ไงเรือ
เออ
เรือ
เดี๋ยวเราไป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 
เรือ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 วิ่ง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 ไปเร็วเร็วเร็วเนี่ย
ละก็ตรงเรือเนี่ย เส้นขัดเลย
<laughs> ลืมไปเลยใช่ไหม
เออ
ดูสิให้เขาดูเรือสิ
นี่ ทุกคน ป้าเจอเรือ นี่นี่นี่ นี่ เห็นไหม นี่ โอ้โหมีความสุขวันนี้แค่เล็กๆน้อยๆก็มีความสุขแล้ว ได้นี่มาพวงหนึ่ง
น้ำก็ใสใส
เท่านี้นะทุกคนนะเดี๋ยวให้ดูฝั่งนู้นด้วยเนี่ย ฝั่งนู้นน่ะเรือจอดเต็มหมดเลยตรงนู้นนะหัวคลองนู้นน่ะ แล้วตรงนี้ก็เป็นนี่เขาออกไปแล้ว เท่านี้นะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ป้าด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งนะทุกคน เดี๋ยวไม่ได้เจอป้า เนี่ยป้าจะไปเที่ยวพัทยาอยู่ วันที่10ถ้าใครเข้ามาคอมเมนต์น่ะ อยู่พัทยา ทักทายมาได้นะบ๊ายบายขอบคุณที่ติดตามนะบาย